สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ นกจะมาพูดถึงบ้าน 7 นะคะ บ้านแห่งคู่รักคู่แต่งงาน บ้านแห่ง relationship partnership business partner และบ้านแห่งการ union เพื่อนที่คุณไปสร้างความสัมพันธ์เนี่ยจะอยู่ที่นี่ รวมไปถึงเพื่อนดีและเพื่อนไม่ดีศัตรูที่คุณก็รู้จักเป็นอย่างดีจะอยู่ที่นี่ ส่วนบ้าน 8 และบ้าน 12 เนี่ยมันจะเป็นศัตรูที่ยังไม่ปรากฏตัว บ้านนี้นะคะมันคือกระจกที่สะท้อนตัวคุณ คุณจะไม่รู้จักตัวเองเลย ถ้าคุณไม่ได้ไปสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่น มันคือ mirror กระจกที่สะท้อนความเป็นตัวคุณ บ้านนี้เนี่ยจะโชว์ว่าเรา attract เพื่อนประเภทไหนเข้ามา คุณจะดึงดูดคนที่ healthy หรือว่าไม่ healthy ก็ขึ้นอยู่กับการทำบ้านหนึ่งของคุณด้วย คุณทำตัวตนของคุณได้ดีได้ healthy แล้วหรือยัง บ้าน 7 มันจะเป็นบ้านที่คุณจะทำยังไงกับตัวเองเมื่อคุณได้อยู่กับ relationship นิสัยบางอย่างที่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นนิสัยของเรา มันจะออกมาก็ต่อเมื่อเราได้อยู่กับคนอื่น นิสัยบางอย่างของเรามันได้สะท้อนออกมา ในวันที่เราได้ไปทำความรู้จักกับคนอื่น เราจะไม่รู้เลยว่าเรามีความเมตตาหรือว่าเรามีความเห็นแก่ตัว ถ้าเราไม่ได้ไปทำความรู้จักกับอีกคน บ้านนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นบ้านแห่งคู่รักคู่แต่งงานก็จริง แต่บ้านนี้ไม่เกี่ยวกับเซ็กเลย มันเป็นบ้านของความสัมพันธ์ ฉันเรียนรู้เธอ เธอเรียนรู้ฉัน มันคือบ้านแห่ง soul connection เมื่อคุณสองคนได้เจอกันได้ทำความรู้จักกันแล้วเนี่ย มันจะพาคุณเข้าสู่ energy บ้าน 8 บ้านแห่งความสัมพันธ์ในระดับลึกซึ้งหรือว่าเซ็กส์ คนที่มีดาวเยอะๆมาตกบ้านนี้นะคะ คุณ friendly คุณมีเพื่อนเยอะแน่ๆ คุณจะชอบทำอะไรที่มีคนอื่นทำด้วยเสมอ วันนี้นกก็จะพาทุกคนไปดูทุกสายของบ้าน 7 นะคะ คุณจะดึงดูดคู่ relationship partnership business partner ประเภทไหนเข้ามา บ้าน 7 Aries นะคะ คุณต้องการ partner ที่มีความเป็นผู้นำ เป็น partner ที่แข็งแรง ไม่อ่อนแอ เป็นคนที่มี passion เป็นคนที่มีความกล้า คุณชอบคนที่กล้าที่จะเสี่ยงไปกับคุณ เป็นผู้นำ เป็น leader คุณมีความต้องการใน relationship ที่ชัดเจน ไปดู Mars ของคุณอีกทีหนึ่งนะคะว่าเป็นผู้นำประเภทไหน คุณต้องการเพื่อนที่มี energy ของ Aries เพื่อที่เขาจะได้แสดงความเด็ดเดี่ยวความจริงใจต่อคุณ คุณจะได้คำตอบแบบไม่เกรงใจ เพราะถ้าคุณเป็น Libra Rising นะคะ คุณจะมีความเกรงใจ คุณจะเป็นคนที่ชอบเอาอกเอาใจคนอื่น โดยที่คุณลืมไปว่าคุณก็ไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร แต่ถ้าคุณได้ attract เพื่อนหรือคู่รักที่มีความเป็นผู้นำตัดสินใจให้กับคุณได้เนี่ย คุณจะ happy มาก ใน transit ก็เหมือนกันนะคะ ใครที่มี Mars เนี่ยมา transit อยู่บ้าน 7 ของคุณเนี่ย คุณอาจจะเจอ คนที่มีความเป็นผู้นำมี passion เป็นไอดอลของคุณ เป็น inspire เข้ามาในชีวิตคุณ แต่ถ้าในชาร์ตพื้นดวงของคุณเนี่ย คุณมีความเป็น Aries สูงอยู่แล้ว คุณอาจจะเจอ relationship ที่มันไม่ลงรอยกับคุณ เพราะคุณก็เป็น Aries เขาก็เป็น Aries มันเลยมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน อาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ คุณก็ไฟแล้วคุณก็ไปเจอคนที่มันไฟอีก แต่ถ้าคุณสองคนเนี่ย healthy กันทั้งคู่นะคะ มันจะกลายเป็นแรงผลักดันซึ่งกันและกัน ใครมีบ้าน 7 in Taurus นะคะ คุณดึงดูดคนที่มีเสน่ห์เข้ามา เป็นคนสวย เป็นคนน่ารัก เป็นคนเรียบร้อย เป็นคนที่พร้อมในเรื่องของการเงินหรือปัจจัยทั้ง 4 อาจจะชอบ high class person คุณสองคนค่อนข้างโรแมนติก แล้วคุณก็ชอบความเป็นส่วนตัวด้วย คู่ที่คุณดึงดูดมาเนี่ยอาจจะเป็นสายเปย์อาจจะเป็นคนที่ support financial ของคุณได้ ถ้าคุณเป็น Scorpio Rising นะคะ คุณต้องมาเคลียร์กับ Dark Side ของคุณก่อน เพราะ Energy Taurus ที่คุณจะดึงดูดมาเนี่ย เขาชอบคนที่ซื่อสัตย์และไม่มีความลับ ถ้าวีนัสของคุณอยู่ใน fixed sign ด้วยแล้วเนี่ย มันจะ support ความสัมพันธ์คุณสองคนให้มันมั่นคงขึ้นไปอีก ยิ่งถ้าคุณได้คนที่เป็น energy Taurus หรือหนัก Taurus จริงๆ เนี่ย คุณโชคดีมาก ๆ เพราะเขาจะชอบดูแลคุณ เขาจะเปย์คุณ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะไปแบบช้า ๆ แต่ว่าช้าและมั่นคง คุณชอบคนที่ซื่อสัตย์และไว้ใจได้ เพราะคุณจะได้โฟกัสแต่ความสำเร็จของคุณอย่างเดียว โดยที่คุณไม่ต้องไปกังวลว่าเขาจะ cheat on you หรือเปล่า เขาจะคุยกับคนอื่นหรือเปล่า เขาจะหักหลังคุณหรือเปล่า Scorpio Rising เนี่ยเขามี trust issue ติดตัวมาอยู่แล้ว เขาต้องการใครสักคนที่เขาไว้ใจ ใครมี Gemini บ้าน 7 นะคะ คุณมี energy ที่โฟกัสหลายเรื่องมาก คุณเจอใครทุกคนมันเป็นไปได้หมด สเปค type ของคุณมันเยอะมาก และคุณก็เบื่อง่ายมากด้วย ที่คุณเบื่อง่ายเนี่ย คุณไม่ชอบอะไรที่มันเดิมๆ คุณชอบทำอะไรใหม่ ๆ ที่มันตื่นเต้น บางทีมันเยอะเกินไป มันมีหลาย option คนที่มี energy Gemini หนักๆ นี่แหละค่ะ เขาจะมาเติมเต็มให้คุณ คุณชอบคนที่สามารถเปลี่ยนสีไปพร้อมกับคุณได้ คุณเป็นคนที่มีหลากหลายเรื่องราวในวันเดียว energy คุณเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้หลายสีสันมากในหนึ่งวัน คุณต้องการคนที่เข้าใจในสิ่งที่คุณพูด ตามคุณให้ทันให้ได้ get ในสิ่งที่คุณพูด เพราะบางทีเนี่ย คุยเรื่องนี้คุณอาจจะโผล่ไปอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าคุณเจอคนที่เข้าใจในสิ่งที่คุณพูด หรือ get ในสิ่งที่คุณพูดนะคะ คุณจะ happy มากๆกับคนนี้ คุณต้องการคู่ relationship เพื่อนหรือแฟนที่คุยกันแบบเปิดอกเปิดใจ ถ้าคุณเจอ partner ที่ไม่ค่อยพูดหรือว่าเงียบๆเนี่ย มันอาจจะทำให้ relationship ของคุณอะมันอึดอัดได้ บ้าน 7 in Cancer นะคะ ความรู้สึกของคุณเนี่ยมัน connect กับทุกๆคน ใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่าเขาคือคนในครอบครัว และถ้าคุณมีแฟนนะคะ คุณก็จะพาเขาเนี่ยไปทำความรู้จักกับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของคุณ เวลาที่คุณรักใครแล้วเนี่ยมันค่อนข้างลึกซึ้งแล้วก็ซีเรียส มันยากที่จะเลิกลากัน คุณเป็นคนที่sensitive ในความรักมากๆ และถ้าคุณมี Capricorn Rising นะคะ การที่คุณจะหยิบเอาใครสักคนเข้ามาทำความรู้จักเนี่ย คุณจะมีกำแพงเพื่อปกป้องความเปราะบางของคุณอยู่ คุณอาจจะดูแข็งเข้าถึงยากนะคะ แต่ว่าถ้าคุณได้รักใคร หรือว่าถ้าใครได้พังกำแพงนั้นเข้ามาแล้วเนี่ย คุณจะรักเขามากๆ ใครได้คนบ้านนี้ไปเป็นแฟนนะคะ คุณโชคดีมากๆ ถ้าเขารักคุณเนี่ย เขาจะแชร์ทุกอย่างกับคุณ บ้านรถที่ดินทรัพย์สินที่เขามี เพราะเขาคือ Capricorn เป็น Capricorn Rising เขามั่นคงแน่ๆ แต่คุณต้องมอบความรักและความอบอุ่นเป็นหลังบ้านที่ดีให้กับเขาให้ได้ บ้าน7 Leo นะคะ Leo เนี่ยชอบที่จะอยู่บ้านนี้ เพราะบ้านนี้เนี่ยมันเป็นบ้านของวีนัสบ้านของ Libra บ้านแห่งความรัก Leo Energy จะชอบความรักที่โรแมนติกอยู่แล้ว แต่ข้อเสียของมันก็คือ คุณอาจจะสูญเสียความเป็นตัวเอง เพราะถ้าคุณมี Aquarius Rising เนี่ย ความ unique ของคุณจะหายไป ถ้าคุณมัวแต่ไป please คนอื่น เอาใจคนอื่น ด้วยความที่บ้าน7 Leo นะคะ Leo เนี่ยมันเป็นตัวแทนของ Sun Sun ที่มันฉายแสงสว่างเนี่ย มันไปฉายแสงในบ้านคนอื่น มันไม่ได้ฉายแสงที่ตัวคุณ คุณเลยเสียความเป็น Aquarius ความ unique ความเป็นตัวคุณ แต่ข้อดีของ placement นี้เนี่ย คุณสามารถทำให้คนอื่นรักได้ง่ายมาก เพราะคุณเป็นคนที่ตามใจ ตามใจคนอื่นจนบางครั้งเนี่ย คุณอาจจะ attract พวก narcissist เข้ามาในชีวิตก็ได้นะคะ ถ้าคุณ balance ตัวเองให้ดีเนี่ย คู่ของคุณจะดูแลคุณเป็นอย่างดี คุณจะมีความรักที่อบอุ่น เพราะ Leo Energy เนี่ยเขาเป็นคนที่รักครอบครัวอยู่แล้ว บ้าน7 Virgo นะคะ placement นี้เนี่ยมันดีมากๆ ชีวิตคุณจะดีและราบรื่น เพราะคุณจะมี Virgo คอยดูแลคุณอยู่ คุณจะดึงดูดคนที่เป็นระบบระเบียบสามารถจัดการคุณได้ เขาจะดูแลความเรียบร้อยในชีวิตคุณ คู่ชีวิตของคุณนะคะ เขาจะจัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้กับคุณ เขาจะรีดผ้าให้คุณ เขาจะเตรียมอาหารให้คุณ เขาจะดูแลความปลอดภัยให้คุณ เขาจะ checklist ให้คุณ ถ้ามีปัญหาใด ๆ เนี่ย เขาพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไข ยิ่งถ้าคุณเป็น Pisces Rising นะคะ คุณจะไม่รู้เลยว่าคุณต้องการอะไร คุณเลยต้องการคนที่มี energy Virgo นี่แหละค่ะ เข้ามาในชีวิตคุณเพื่อจัดการจัดระเบียบให้กับคุณ Virgo เขาจะรู้ว่าคนอื่นต้องการอะไร คุณต้องการอะไร โดยที่คุณไม่ต้องเอ่ยปากขอด้วยซ้ำบ้าน7 Libra นะคะ คุณชอบคนที่ให้ความแฟร์กับคุณได้ คนที่ไม่เอาเปรียบคุณ คุณชอบคนที่มีอุดมคติ ถ้าคุณไม่ healthy นะคะ คุณก็อาจจะดึงดูดคนที่มีคู่แล้ว หรือความรักไม่สมหวัง บ้าน 7 Libra เนี่ย คุณอาจจะตั้งเป้าหมายตั้งคนคนนั้นของคุณเนี่ยไว้สูง เวลามีใครสักคนเข้ามาแล้วมันไม่ได้ดังใจที่คุณตั้งไว้เนี่ย คุณอาจจะผิดหวังกับมัน แต่ถ้าคุณไม่ได้ตั้งความหวังไว้สูงมาก คุณจะเจอคนคนนั้นที่ใช่อย่างแน่นอนค่ะ คุณอาจจะดึงดูดคนที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย หรือคนที่รับราชการ เพราะเขาชอบในความเป็นผู้นำของคุณ และคุณก็ชอบในความแฟร์ของเขา บ้าน 7 Scorpio นะคะ relationship ที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย เขาจะมา transform ให้กับคุณ เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ จะเป็นความรักที่ค่อนข้างลึกซึ้งนะคะ คุณจะได้เจอความรักที่เขารักคุณมาก เขาหวงคุณมาก ถ้า Scorpio คนนี้ไม่ healthy นะคะ เขาอาจจะติดตามคุณทุกฝีก้าวจนคุณอึดอัดก็ได้ แต่ถ้า Scorpio คนนี้เนี่ยเขา healthy เขารักคุณคนเดียวแบบแน่นแฟ้นแน่นอน เขาจะปกป้องคุณ คุณจะดึงดูดคนที่ proof ความรักพิสูจน์ความรักด้วยการกระทำมากกว่าคำพูด ยิ่งถ้าคุณเป็น Taurus Rising นะคะ คุณจะทำงานหนักเพื่อความมั่นคงในอนาคต คุณทำงานเพื่อดูแลตัวเองให้ดูดี และคุณก็อยากจะดูแลแฟนของคุณให้อยู่ดีมีสุขด้วย บ้าน 7 Sagittarius นะคะ มันยากมากเลยที่คุณจะเจอกับคนที่ commitment กับคุณ เพราะว่าคุณต้องการใครสักคนที่ให้อิสระกับคุณ และคุณก็ให้อิสระกับเขา คู่ของคุณเนี่ยจะไม่ชอบการผูกมัดใดๆ หรืออาจจะไม่ต้องการสถานะก็ได้ ถ้าคุณทั้งสองคนสามารถให้อิสระกันได้นะคะ มันจะเป็นเรื่องดีมากๆ แต่ถ้าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยสร้างกรอบให้กัน มันจะเริ่มอึดอัดกันละ ใครสักคนที่ให้อิสระคุณไม่ใช่แค่ร่างกายนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องของความคิดด้วย คุณต้องการใครก็ได้ที่สามารถเอาคุณไปไหนก็ได้ อาจจะได้คู่ครองที่ต่างบ้านต่างเมืองต่างวัฒนธรรม หรืออาจจะอยู่ต่างประเทศ เพราะสิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณไม่เบื่อเขา มีอะไรให้คุณได้เรียนรู้ได้เซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลา คนที่มีแฟนบ้านนี้นะคะ คุณต้องเซอร์ไพรส์เขาบ่อยๆ เขาชอบอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ที่มันตื่นเต้น คุณชอบคู่ partner ที่ใช้ชีวิต live life มากเป็นที่สุด บ้าน 7 Capricorn นะคะ การที่คุณจะ commitment กับใครสักคนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ใช้เวลามากๆ คุณจะเรียนรู้อีกคนนึงไปแบบช้าๆ แต่มั่นคง คุณอาจจะชอบคนที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ มีความคิดแบบผู้ใหญ่ เป็นวัยที่โตกว่าคุณก็ได้ คุณต้องการคู่ที่จริงจังซีเรียสกับชีวิต คุณไม่ได้เลือกคู่เพราะคุณอยากจะมีแฟนหรืออยากมีเซ็กส์นะคะ คุณเลือกเพราะว่าคุณอยากได้ความมั่นคงไปด้วยกัน อาจจะสนใจในเรื่องของการ สร้างชีวิตให้มันมั่นคงก่อนก่อนที่คุณจะสร้างครอบครัว คุณชอบคนที่มีความรับผิดชอบและมีเป้าหมายเดียวกันกับคุณ คุณอาจจะเจอคนคนนั้นในที่ทำงานของคุณก็ได้ หรือว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานของคุณก็ได้ คุณอาจจะมีไอดอลใครสักคนในครอบครัวก็ได้ ที่คุณจะเอามาเป็นตัวอย่าง type ในการเลือกคู่ของคุณ คุณอาจจะชอบคนที่สามารถยกระดับฐานะของคุณขึ้นมาได้ บ้าน 7 Aquarius นะคะ คุณต้องการอิสระให้กันเป็นอย่างมาก ด้วยความที่คุณจะ attract คนที่ค่อนข้าง unique เข้ามาเนี่ยคุณต้องสามารถรับความแตกต่างของคุณและเขาได้ ยิ่งถ้าคุณมี Leo Rising นะคะ คุณก็เป็นตัวของตัวเอง Aquarius ก็เป็นตัวของตัวเอง ต่างฝ่ายต่างเป็นตัวของตัวเอง คุณต้องหาจุดตรงกลางให้เจอ คุณชอบ partner ที่ไม่นินทา ไม่ toxic ไม่ชอบการหึงหวงหรืออิจฉาเลย คุณไม่ชอบคนที่จะมา control ความเป็นตัวคุณ คุณชอบ partner ที่จะมา support ในอุดมคติของคุณ placement นี้เนี่ยต้องการคนที่ cheer up support คุณและเชื่อมั่นในตัวคุณ บ้าน7 Pisces นะคะ คุณมีจินตนาการสูงมากๆกับ type ของคุณ คุณจินตนาการความรักของคุณเหมือนดิสนีย์ คุณเป็นเจ้าหญิงและจะมีเจ้าชายสักคนหนึ่งเข้ามา บางทีโลกแห่งความจริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่คุณจะมองโลกในแง่ดีมากๆ คุณเชื่อมั่นว่าจะมีใครสักคนที่เข้ามาดูแลหัวใจคุณเหมือนเจ้าชายขี่ม้าขาว เป็น placement ที่ดีอีก placement หนึ่งนะ เพราะว่า relationship ของคุณเนี่ยเขาจะเข้ามาเพื่อ healing คุณรักษาคุณ เขาจะเข้าใจคุณโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเอ่ยปากขอ เพราะถ้าคุณเป็น Virgo Rising เนี่ย คุณไม่กล้าขออยู่แล้ว คุณไม่กล้าเอ่ยปากขอกับอะไร คุณต้องการใครสักคนที่คุณไว้ใจและมอบความรักให้กับคุณโดยที่เขาไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ด้วยความที่คุณอาจจะมี Virgo บ้านหนึ่งหรือว่า Virgo Rising เนี่ย คุณจะคิดมากในเรื่องของความรัก คุณจะคิดมากในเรื่องของมีด้วยเหรอคนที่ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน และ energy Pisces ที่คุณจะดึงดูดมานี่แหละ เขาจะมีความรักแบบ unconditional love ให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนกับคุณ คุณต้องการคนที่ปล่อยวางได้กับความจุกจิกจู้จี้ของคุณ และ Pisces นี่แหละค่ะเหมาะสมที่สุด คนที่ไม่ต่อต้านการจุกจิกจู้จี้ของคุณ และสามารถมอบความรักให้คุณแบบไม่หวังผลตอบแทน คุณมี energy Virgo อยู่บ้านหนึ่ง คุณดูแลเขาเพียงพอ คุณดูแลเขาเป็นอย่างดีอย่างแน่นอน อย่าไปวิตกกังวลว่าคุณดูแลเขาไม่เพียงพอ คุณสามารถปล่อยวางในเรื่องของความรักของคุณได้เลย เพราะคุณจะดึงดูด attract healthy Pisces เข้ามา แล้วมันจะช่วย healing ความรู้สึกคุณ